คุณแบบแรกคือมันใช่อะมันใช่มึง
Короче, пошли. А в кафе, короче, я, Тима, там пару девчонок, короче. Ну и прикинь, сидим в кафе, и они говорят, пойдем в караоке. И мы решили, короче, пойти в караоке. Ну, думаем такие, пойдем.
เพื่อนๆ คะ เพื่อนๆ ว่าสามคนนี้ใครสวยสุด ระหว่างหมายเลข 1 มด หมายเลข 2 อียาย่า และหมายเลข 3 อีชมพู่ ใครสวยสุดคอมเมนต์มาเลยค่ะ
สวยขนาดนี้ ใครไม่มองก็บ้าละอะสดอะอะเสียบอะเวลาก็ไป
Hello.
Hello. Yeah, you spend what a tire prayer on the steel road. French furnace tire race, I'm a free on steam. It's and right forward and it's pay more freight on the primary spring from a toy. It rush forward what's time break springs now.
เสนอแอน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 จ้าเอ่ยอะไรกันเนี่ย
ทานส้มตำด้วยกันไหมคะ
ฉันทานด้วยไม่ได้หรอกค่ะ อาหารพวกนี้เสี่ยวแดกค่ะ ใส่ปลาร้าด้วยปะเนี่ย
ใส่ค่ะ
ขนลุก นี่ก็เหมือนกัน นึกว่าชาตินิยมเฮ้ยใส่นะ ดูสิรถก็มาจอดคู่กัน จอดที่อื่นไม่ได้ยังไง วันนี้เป็นอะไรนะสวยทั้งบ้านบ้าจริง
ว่าไงเพื่อนๆ ช่วงนี้เราหนักไปหน่อยนะ ยังไม่ได้นอนเลยเพื่อน ใครมีของดี ส่งมาให้พี่เติมหน่อยดิพี่เครียดแล้วตอนเนี้ย
แก๊งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าวเอิญแคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นในเอิญว่านางฟ้า เมาแล้วละกระเดาแงบแงบเอาผู้ใส่
ปัญหาอะไรกับเพื่อนกูวะไอ้เป๋
แล้วมึงเอามาเสียควยแหละ
หรือมึงอยากจะเอาฮะ
อีไก่ไก่จ้อยอ่ะ มันไม่แบ่งกูปั่นบ้างเลยอ่ะ ขอนิดหน่อย
ถึงอย่างนั้นมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรังแกมันเข้าใจไหม
แค่นิ้วจิ้มตูดเอง
มันเป็นเพื่อนรักกู
เข้าใจ
เมื่อวานมันเพิ่งให้ซูกัสกู2 เม็ด
โอเค ไม่ช่วยกูเลยนะมึง
อะไร กูไม่เกี่ยว แม่ใช้กูมาซื้อน้ำปลา กูก็เดินมาเจอเนี่ย เห็นมึงแกล้งไอ้จ้อยอยู่นะ กูได้
นั่นไง มึงแกล้งไอ้จ้อยอยู่จริงๆ ด้วย
มึงจะทำไม
เดี๋ยวนี้มึงเหิมเกริมอย่างนั้นเหรอ
ปล่อยมาเถอะโบ้ เราหิวข้าวแล้วโบ้
เก่งแม่งเลยนี่
ทำอะไรนี่
โอ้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  มึงผลักกู กูฟ้องแม่
Жак бетиңе.